หญิงสาวชาวแคนาดารายหนึ่งนะครับ เขาตั้งใจที่จะมาฉลองวันเกิดที่ประเทศไทย แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งอะไรคือสิ่งที่ตัวของเขานะครับได้พบเจอ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Coiner กันด้วยนะครับ ซึ่งสาวชาวแคนาดาคนนี้มีชื่อว่าเพเทนา โดยเขาเนี่ยออกเดินทางจากเมืองของเขาในประเทศแคนาดาที่ชื่อว่าแวนคูเวอร์มายังกรุงเทพมหานคร ซึ่งระหว่างที่อยู่ในแวนคูเวอร์นะครับ ตัวของสาวชาวแคนาดาคนนี้ เขาได้บอกว่าการเดินทางมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งแรกของเขาในครั้งนี้ มันน่าตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นที่เขาเนี่ยจะได้เห็นเมืองที่สวยงามอย่างกรุงเทพมหานคร อีกทั้งยังบอกนะครับว่าทุกครั้งที่ตัวของเขาอยู่ที่สนามบิน เขารู้สึกเหมือนว่ามีความสุขมากๆ เพราะเครื่องบินหรือว่าสนามบินเป็นอะไรที่มีความสุขสำหรับเขามาก เพราะว่าทุกครั้งที่ตัวเขาได้ขึ้นบิน ก็หมายความว่าเขานั้นกำลังจะเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ โดยการเดินทางในครั้งนี้ ตัวเขานะครับต้องใช้เวลาเดินทางจากแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา ไปยังซานฟรานซิสโกประมาณ 6 ชั่วโมง และก็ต้องนั่งเครื่องจากซานฟรานซิสโกไปยังสิงคโปร์เป็นเวลาถึง 17 ชั่วโมง ก่อนที่จะมาถึงประเทศไทย ซึ่งเพทนานะครับเขาก็บอกว่าการเดินทางในครั้งนี้มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของเขาเลย เขาเนี่ยตื่นเต้นมากที่จะได้สัมผัสกับวัฒนธรรมใหม่ๆ ที่ตัวเขาไม่เคยเจอมาก่อน สิ่งนี้มันทำให้จิตวิญญาณของเขานั้นลุกเป็นไฟแล้ว ซึ่งมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆ แต่ว่าในระหว่างการเดินทางจากซานฟรานซิสโกมายังสิงคโปร์ เพเดนานะครับก็ได้เจอกับเรื่องราวบางอย่าง โดยกระเป๋าเดินทางของเขานั้นก็ได้หายไปทำให้เขาเนี่ยทำได้แค่ภาวนาว่ากระเป๋าของเขานั้นจะยังอยู่ดี และไม่นานพนักงานเนี่ยนะครับก็คงจะจัดการเรื่องกระเป๋าให้กับเขาได้ ซึ่งเมื่อมาถึงกรุงเทพมหานคร เพดาน่าเนี่ยก็ได้รับข่าวดีว่ากระเป๋าของเขานั้นอยู่ที่กาตาร์และพนักงานก็จะนำกระเป๋าเดินทางของเขามาคืนให้กับเขาในวันถัดไป และเมื่อมาถึงโรงแรมในกรุงเทพมหานครแล้ว เพดาน่านะครับเขาก็บอกว่าห้องพักที่เขาเนี่ยเลือกมันก็น่ารักที่สุด และมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน และที่โรงแรมแห่งนี้ เพดาน่าเขาก็บอกว่าเขาสามารถที่จะพบปะกับนักเดินทางคนอื่นๆได้ และในเช้าวันรุ่งขึ้น เพดาน่าเนี่ยนะครับก็ออกไปสำรวจเมือง โดยที่แรกที่เขาไปก็คือห้างไอคอนสยาม เพดาน่านั้นนะครับบอกว่าตั้งแต่ตัวเขาเดินทางมาที่ไอคอนสยามนี้มันเจ๋งมาก มีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมาย เขารู้สึกตื่นเต้นทุกก้าวที่เดิน และสิ่งแรกที่เพดาน่าได้ลองกิน มันก็คือมะพร้าวสด เขาเนี่ยนะครับถึงกับบอกว่าไม่ได้ดื่มน้ำมะพร้าวสดมานานแล้ว น้ำมะพร้าวของไทยทำให้เขานั้นถึงกับตะลึงกับความหวานของมันที่ชื่นใจ จนเขานั้นนะครับถึงกับเอ่ยปากออกมาว่าแม่ค้าอาจจะใส่น้ำตาลลงในมะพร้าวก็ได้ แต่เพเทน่าเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะแน่ใจว่าแม่ค้านั้นคงไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไป เพราะว่าตัวเขาก็ยืนดูอยู่ในขณะที่แม่ค้ากำลังเปิดมะพร้าวนอกจากนี้นะครับเพเทน่าก็บอกว่าตลาดน้ำด้านล่างที่ไอคอนสยามก็เป็นตลาดน้ำที่เจ๋งมากๆ มันมีอะไรมากมายให้ดู มันเจ๋งมากจริงๆ เขาเนี่ยก็คิดว่ามันเหมาะสำหรับคนที่รักการช้อปปิ้งสุดๆ และเมื่อเขาได้ขึ้นไปที่ชั้นบน ก็ตกใจอีกครั้ง ซึ่งเพเทน่าเนี่ยนะครับบอกว่าที่ไอคอนสยามแห่งนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อย่างเวสเทิร์นมอลล์ที่นี่เนี่ยมีทุกสิ่งที่เขาเคยเห็นในแคนาดาเลย และมันมีหลายสิ่งที่แม้แต่ในประเทศแคนาดาเองเนี่ยก็ไม่มีให้เห็นด้วย และเพเทน่านะครับก็ยังบอกอีกว่าเขาไม่เคยเห็นตัวแทนจำหน่ายรถเข้ามาขายรถในห้างสรรพสินค้ามาก่อน มันค่อนข้างที่จะประหลาดที่สุดเท่าที่ตัวของเขานั้นเคยเห็นมา ไม่รู้จะตื่นตาตื่นใจกับอะไรบ้าง เพราะว่าทุกอย่างมันน่าทึ่งไปหมด แค่ได้เดินออกมาแล้วก็เข้าห้าง ก็รู้สึกว่าหรูหราแล้ว ประเทศไทยเนี่ยเจริญจริงๆ และเมื่อเพเทน่านะครับได้เดินไปที่ห้องน้ำมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเขาอีกครั้ง เพราะห้องน้ำที่ประเทศไทยนะครับ มันหรูหราจนพูดไม่ออกเลย จากนั้นเนี่ยเขาก็กลับลงมานะครับ แล้วก็กินอาหารที่ตลาดน้ำด้านล่าง เพเทน่านั้นบอกว่าอาหารมันเยอะไปหมดจนไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี แต่เขานั้นก็ได้อาหารมาอย่างหนึ่ง แต่เมื่อลองกินแล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่ เพราะว่าซอสเนี่ยมันเยอะเกินไป และอาหารอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพเทน่านั้นได้ลองในวันนี้ก็คือปูจ๋า ซึ่งเขาเนี่ยนะครับก็ชอบมันมากๆ และบอกต่อว่าเขาชอบตลาดน้ำที่นี่เป็นอย่างมาก เพราะมันอบอวลไปด้วยกลิ่นอาหารเต็มไปหมด มันให้พลังงานบวก และทำให้ชีวิตของเขานั้นมีชีวิตชีวามากขึ้น เพเทน่าเนี่ยรู้สึกว่าในตอนนี้เขาได้อยู่ในโลกที่ต่างออกไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง เขารักสิ่งนี้ อีกทั้งระหว่างที่เดินสำรวจตลาดน้ำ แม่ค้าชาวไทยเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำนะครับ และก็เป็นมิตรกับเขาดีมากๆ มันยิ่งทำให้การเดินทางของเขานั้นสนุกมากยิ่งขึ้น และในวันต่อมาเพเทน่าเองนะครับก็ได้ออกมาจากที่พักและก็นั่งเรือหางยาวไปยังตลาดน้ำ ซึ่งเขาก็เห็นบ้านริมคลอง และบอกว่าชอบเมืองไทยมากๆ ชอบนั่งเรือหางยาว ชอบสีสันของเรือและวัด เวลาที่เขาเนี่ยได้นั่งเรือหางยาว เขารู้สึกว่ามันสบายใจมากๆ มันทำให้ผ่อนคลาย และก็ยังได้เห็นวิถีชีวิตจริงๆของผู้คนอีกด้วย เพทนานะครับบอกว่าเขาอยากจะมีบ้านริมน้ำที่นี่ เพราะว่ามันน่าสนใจมากๆ และเมื่อมาถึงที่ตลาดน้ำเขาก็ดูตื่นตาตื่นใจมาก ซึ่งเพทนานะครับบอกว่า เขาเนี่ยชอบทุกอย่างที่นี่ หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปนั่งตุกๆเพื่อชมเมือง และแวะไปพระบรมราชวัง และก็วัดสระเกศ ซึ่งเขาก็บอกว่าข้อดีของการมาทัวร์ที่นี่ ก็คือเขาเนี่ยไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนเลย เพราะงั้นเขาจะไม่รู้อะไรเลยว่าจะมีอะไรระหว่างการเดินทางให้เขาเนี่ยได้พบเจอบ้าง และต้องบอกจริงๆว่าเขานะครับไม่ได้คาดหวังเลยว่ากรุงเทพจะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้ แต่สิ่งที่เจอเนี่ยมันยิ่งใหญ่เกินกว่าสิ่งใดๆที่เขานั้นเคยเจอมาเลย เพเดน่านะครับก็คิดว่ามันเจ๋งมากสำหรับการเดินทางสำรวจเมืองในวันนี้ เพราะเขานั้นรู้สึกว่ามันเป็นทริปที่ดีที่สุดในชีวิต อีกทั้งพิพิธภัณฑ์ที่ได้เยี่ยมชมในวันนี้ เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยและก็อลังการที่สุดเท่าที่เขานั้นเคยเห็นมาในชีวิต เพเดน่านะครับก็ประทับใจกับการเที่ยวครั้งนี้มากๆ ทัวร์ครั้งนี้เนี่ยมันวิเศษจริงๆ ซึ่งจากวิดีโอของเพเดน่าที่ตัวเขานะครับได้โพสต์เอาไว้ในช่อง YouTube แน่นอนว่าก็มีชาวต่างชาติอีกหลายคนเลย ที่มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ในวิดีโอนี้มากมาย โดยความคิดเห็นแรกนะครับของชาวต่างชาติ เขาก็ได้บอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นสวรรค์และก็บ้านหลังที่สองสำหรับผู้มาเยือนทุกคน ตัวของฉันนั้นเคยไปเที่ยวที่ประเทศไทยมาแล้ว แน่นอนว่าผู้คนในประเทศไทยนั้นเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก และความคิดเห็นต่อมานะครับของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาก็ได้บอกว่าเคยมาไอคอนสยาม ไอคอนสยามเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้าที่ดีที่สุดในประเทศไทย มันค่อนข้างน่าประทับใจ ฉันและภรรยาเดินสำรวจประเทศไทย และก็เยี่ยมชมห้างสรรพสินค้า 14 แห่งทั่วกรุงเทพ และเชียงใหม่ หัวหิน และเราเนี่ยก็ใช้แกร็บในการเดินทางทั้ง 3 เมือง และแน่นอนว่าก็ยังมีรถ BTS และก็ MRT ในกรุงเทพด้วย และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาตินะครับ เขาก็ได้บอกว่ายินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานคร ตัวของฉันเองเนี่ยก็เป็นชาวต่างชาติที่ย้ายมาจากแฮมิลตันเพื่อมาอยู่ในประเทศไทย ฉันเนี่ยเพลิดเพลินไปกับการเข้าที่พัก และก็หลงรักเมืองนี้ และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาติคนนี้นะครับ เขาบอกว่าตัวเขานั้นยังจำครั้งแรกที่ลงจอดในกรุงเทพได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่าตกใจและก็เป็นโลกที่แตกต่างเป็นอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับแวนคูเวอร์ เขาเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยของเขานะครับที่ประเทศไทยมาแล้ว แต่ประเทศไทยเนี่ยก็น่าทึ่งจริงๆ และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาตินะครับ ก็ได้บอกว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อยจริงๆ โดยเฉพาะน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวในเขตร้อนชื้นของเอเชีย มีรสที่หวาน เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเป็นการเติมน้ำตาลลงไป หรือแม่ค้านั้นจะใส่น้ำตาล เพราะว่ามะพร้าวจะเปิดเฉพาะเมื่อคุณเนี่ยซื้อเท่านั้น และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาตินะครับ เขาก็ได้บอกว่าเขาเองก็วางแผนที่จะมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนกัน และก็คาดว่าจะอยู่ไปหลายเดือนเลยจนกว่าฤดูหนาวที่ฟินแลนด์จะหมด และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาตินะครับ เขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะมากรุงเทพเหมือนกันในเร็วๆนี้ กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าเที่ยวเป็นอย่างมาก ฉันหาข้อมูลมานานแล้วสำหรับกรุงเทพประเทศไทย ฉันอยากจะลองไปสักครั้ง และก็วางแผนแล้วว่าจะไปในเร็วๆนี้ และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาตินะครับ เขาก็ได้บอกว่าตัวเขาก็เป็นชาวแคนาดาเหมือนกับเพเทนา และเขาก็กำลังวางแผนการเดินทางไปยังประเทศไทย และแน่นอนว่าเขาเนี่ยก็จะต้องบินตรงไปถึง 17 ชั่วโมงเหมือนกับเพเทนาเช่นเดียวกัน เพราะเขาเองก็อยู่เมืองแวนคูเวอร์ ก่อนหน้านี้ที่เขาเนี่ยจะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย เขาก็ได้หาข้อมูล แล้วก็พบว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่น่าเที่ยวเป็นอย่างมาก ยูทูบเบอร์หลายคนที่เป็นชาวต่างชาติ เดินทางมาเที่ยวและรีวิวของกินในประเทศไทยและเมืองไทย ของกินในประเทศไทยเนี่ยน่าอร่อยมากๆ ตัวของชาวต่างชาติเจ้าของคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าเขาอยากจะมาลองชิมอาหารไทยดูสักครั้ง โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของหญิงสาวชาวแคนาดาที่ชื่อว่าเพเทนาเขาเนี่ยนะครับได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และก็ได้เจอกับเรื่องน่าทึ่งที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้านั้นผมจะเอาเรื่องราวอะไรของชาวต่างชาติที่ได้พูดถึงประเทศไทยมาเล่าสู่คุณผู้ชมอีก ก็อย่าลืมนะครับติดตามเอาไว้และรอรับชมกันต่อไปในวิดีโอหน้า เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ